สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณบุญเกื้อปุสะเทโวที่เขียนเอาไว้บน เฟซบุ๊ก เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเนื้อหาใจความสาระสำคัญดังต่อไปนี้ครับ ช่วงนี้มีกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น ปกติเมื่อไทยได้เหรียญทองโดยธรรมเนียมของนักกีฬาก็มักจะแสดงความปลาบปลื้มยินดีโดยการนำธงชาติมาโบกหรือชูพระบรมฉายาลักษณ์ที่แสดงถึงเกียรติภูมิของชาติซึ่งเป็นสิ่งที่พวกสามกีบหรือพวกปฏิกษัตริย์ไม่อาจจะทนดูและไม่ต้องการให้ธรรมเนียมปฏิบัตินี้ดำรงอยู่ต่อไป พวกเขาจึงใช้โอกาสนี้ไปหาขุดเอาภาพเก่าๆของแก้วแฟร์เท็กซ์ที่ไปชกชนะ โคโบยุตะที่ญี่ปุ่นแล้วพวกเขาชูรูปพ่อตัวเองบนเวทีเมื่อวันที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นำมาบิดเบือนว่าแก้วแฟร์เท็กซ์ชูรูปพ่อของตนเองแทนรูปในหลวงแล้วพร้อมใจกันเผยแพร่โหมการชื่นชมในช่วงนี้อย่างผิดปกติโดยมีนัยสำคัญไปถึงสถาบัน ทั้งที่ความจริงแล้วการที่แก้วแฟร์เท็กซ์ได้ชูรูปพ่อเขาเมื่อได้แชมป์โลก เค วัน เมื่อปี สองพันสิบสี่ นั้นเพราะว่าได้มีเหตุการณ์สำคัญส่วนตัวของเขาเกิดขึ้นก็คือว่าเขาต้องการจะอุทิศชัยชนะให้แก่พ่อของเขาซึ่งได้เสียชีวิตไปเพียงหนึ่งสัปดาห์ก่อนการแข่งขันเขาจึงได้นำรูปพ่อขึ้นไปชูมิใช่เป็นการชูรูปพ่อแทนรูปในหลวงอย่างที่พวกสามกีบบิดเบือนและที่สำคัญเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนปีสอง ปีสองพันสิบแปดทันทีที่กรรมการประกาศว่าเขาได้แชมป์ เค วัน สมัยที่สี่เขายังได้นำธงไตรรงค์มาคลุมบนไหล่พร้อมกับนำภาพในหลวงรัชกาลที่เก้าขึ้นสู่เวทีอีกด้วย หากเป็นเยาวชนสามกีบก็คงไม่แปลกแต่นี่ระดับอาจารย์ชาญวิทย์ที่มีดีกรีเป็นนักประวัติศาสตร์นามอุโคตไม่น่าที่จะมาแชร์ประวัติบุคคลที่มีการบิดเบือนข้อมูลอย่างน่ารังเกียจและไร้รสนิยมเช่นนี้ ลงชื่อบุญเกื้อปุสะเทโว ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับชาญวิทย์เกษตรศิริแฮชแท็กคณะราษฎรแฮชแท็กสามกีบนะฮะแล้วก็มีภาพประกอบเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนครับเป็นความชัดเจนของข้อมูลนะครับหลังจากที่ เวลานี้เนี่ยนะครับหลายคนนั้นกำลังชื่นชมกับชัยชนะการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยนะครับของน้องเทนนิสก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นพยายามที่จะไปขุดคุยนะครับกับเรื่องของแก้วแฟร์เท็กซ์แต่เป็นการบิดเบือนข้อมูลอย่างน่าละอายอย่างน่ารังเกียจครับ